สวัสดีครับ วันนี้พามาเยี่ยมแปลง สาม ไร่ สิบสาม ตารางวานะครับ แปลงนี้ก็อยู่ที่อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ เจ้าของขายเองนะครับ แปลงนี้ก็ เห็นในภาพนะครับ ก็คือคุณป้าเจ้าของนะครับ ก็ พาเข้ามาดูที่ดิน พาเข้ามาเยี่ยมอีกทีนึงนะครับ ก็ ติดคลองชลประทานนะครับ แล้วก็มีถนนคอนกรีตนะครับ อันนี้ก็คลองชลประทานเนี่ยเพิ่งทำเสร็จนะครับ ก็จะเห็น มีวิวภูเขาทางด้านโน้น ตัวนี้เนี่ยน้ำที่ได้มาจาก คลองชลประทานเนี่ยนะครับ ก็ไหลมาจากหุบเขาทางด้านโน้นนะครับทางด้านต้นน้ำเนี่ยก็จะมีฝายนะครับยกระดับน้ำแล้วก็เก็บน้ำอยู่นะครับ ซึ่งก็ น้ำดีนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของอำเภองาวนะครับ แล้วก็น้ำที่ออกมาจากภูเขานะครับ ก็แบ่งมา จัดสรรให้กับพื้นที่ทำการเกษตรนะครับ ก็ ไฟฟ้าก็อยู่ไม่ไกลจากที่ดินเท่าไหร่นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตรงนู้นนะครับ ตรงหัวมุมนะครับ มี บ้านคนอยู่นะครับ แล้วก็ตรงทางเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็อยู่ห่างจากไฟฟ้านี่ประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ หรือว่าถ้าจากทางด้านท้ายของที่ดินนั้นก็จะไฟฟ้าก็จะเข้ามาใกล้หน่อยนึงนะครับ เห็นบ้านคนอยู่นะครับ ทางนี้ทางด้านเขาลูกนี้นะครับ ก็เป็นทางที่เข้ามาอีกทางหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราไปดู มุมสูงกันสักหน่อยนึงนะครับ ว่าสถานที่เนี่ยใกล้ๆกับอะไรบ้างนะครับ ก็ หลักๆเนี่ยนะครับ ตัว ที่ดินนะครับ ก็อยู่ ใกล้ๆกันกับ ตัวถนนพหลโยธินนะครับ ห่างจากถนนพหลโยธินมาแค่ หกถึงเจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ใกล้ๆกับสวนสาธารณะบ้านโป่งนะครับ สวนสาธารณะนี้เขาเรียกกันว่าบึงบัวนะครับ ก็เป็นหนองน้ำใหญ่เลยล่ะนะครับ แล้วก็มีน้ำตลอดปีนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้เนี่ยเป็นที่ดินนะครับ แปลงนี้ของคุณป้านะครับ แต่ว่า รกๆหน่อยนึงนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ปีนี้ก็ เห็นแกบอกว่าถ้ายังขายไม่ได้แกจะให้คนเช่าทำนาก่อนนะครับ จะได้ไม่รก แต่ว่า ดินดินกับน้ำนี่ค่อนข้างจะโอเคนะฮะสำหรับอำเภองาวนะครับ ดินดีมาก เพราะว่าอยู่กลางหุบเขาเลยล่ะนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับวนขึ้นมานะครับเห็นครึ้มๆด้านหน้านี่หน่อยนึงนะครับ อันนั้นมีสายฝนกำลังตกอยู่นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปสูงเรื่อยๆอันนี้ทางนี้ก็ฝนกำลังตกอยู่นะครับเอาละตัวนี้นะครับก็คือมุมทางด้านท้ายที่ดินนะครับ ตัวนี้ก็คือหมู่บ้านสบพลึงนะครับ หมู่บ้านสบพลึงก็อยู่ใกล้ๆกับที่ดินนี่เองนะฮะบ้านหลังคาสีขาวนี่ก็อยู่ด้านท้ายของที่ดินนะฮะ ทางด้านนู้นนะครับวิวภูเขาอันนี้บ้านสบพลึงนะครับ อืม ก็น้ำก็ไหลมาจากบ้านหาดเชี่ยวนะครับบ้านหาดเชี่ยวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภองาวนะครับ อันนี้เราจะเห็นนะครับภูเขาในรอบตัวเลยนะครับเดี๋ยววนมาข้างหน้าหน่อยนึงนะครับบึงที่เห็นนะครับบึงนี้นี่เป็นบึงบัวที่บอกเมื่อกี้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่นึงนะครับถนนที่เห็น ไกลๆทางด้านนู้นนะครับก็คือ เห็น พระธาตุสีขาวๆตรงนั้นนะครับนั่นคือถนนพหลโยธินนะครับ ถนนเส้นน้อยถนนคอนกรีตแล้วก็ ตัว ลำรางนี้นะครับก็เป็น ที่ดินที่ดินอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหน้าตาของที่ดินนี้เป็นยังไงนะครับ ตัวนั้น วาดเอาไว้ละนะครับอันนี้ก็เห็นพื้นที่คร่าวๆนะครับตอนนี้ก็ ผมถ่ายคลิปนี้ประมาณเดือน ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ที่ดินก็ประมาณนี้นะครับ ยาวๆหน่อยนึงนะครับยาวสักสองร้อยกว่าเมตรได้นะครับ ก็นู่นนะฮะถนนพหลโยธิน ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวไปดู บริเวณบึงบัวหน่อยนึงนะครับตรงบึงบัวก็มีไฟฟ้าอยู่นะครับอันนี้บึงบัวนะครับมีไฟฟ้า ใกล้ๆจากตรงนี้นะครับ โอเคนี่บึงบัวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับหนองน้ำใหญ่เลยล่ะนะครับตรงนั้นก็มีให้ชุมชนนะครับทำเป็นกลุ่มเลี้ยง ปลาอยู่นะครับมีกระชังเลี้ยงปลา อันนี้ก็ไอ้ขาวนะครับรถไอ้ขาวก็มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าที่ดินนะครับก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปอีกสักประมาณสองร้อยเมตรนะครับก็ถึงที่ดินนะครับ นะฮะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับยินดีให้ข้อมูลนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ